หืม โอ้โหพริกหน้าใส่เพิ่มอีก มักหลายๆค่ะพี่น้องต้มแล้วใหม่ๆค่ะโอ้โห หืม สวัสดีค่ะมาค่ะพี่น้องมื้อนี้คืออยากกินก๋วยจั๊บเจ้าของอีกแล้วค่ะอากาศยามแลงๆกะทรงเย็นๆค่ะพี่น้องได้สดร้อนๆนี่แซ่บเด้อค่ะ มื้อนี้ต้มก๋วยจั๊บเจ้าของเดี๋ยวเทยังไงก่อน หืม โอ้โห เต็มพอดีค่ะพี่น้อง อันนี้ต้มห่อหนึ่งเด้อค่ะมื้อนี้ใส่เลือดใส่หมูสับใส่ลูกชิ้นปลาบัวลอย อืม กลมกล่อม อร่อยมาก อืม พี่น้อง ก๋วยจั๊บพากินสามห่อร้อยก๋วยจั๊บกึ่งสำเร็จรูปมีติดบ้านสะดวกเด้อค่ะ ใส่พริกไทยก่อนน้อยนึง เพิ่มความหอม แล้วก็มื้อนี้สิใส่บักนาวนํค่ะ อืม พริกหน้าใส่เพิ่มอีก มักหลายๆค่ะพี่น้อง อืมแบบนี้ โอ้โหฮ้อน ต้มใหม่ๆค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นเส้นสดเด้อค่ะก๋วยจั๊บกึ่งสำเร็จรูปบ่ต้องต้มโดนเด้อค่ะพี่น้อง อืม แซ่บ ร้อนมาก <laughs> ต้มแล้วใหม่ๆค่ะโอ้โห ฮ้อนแน่นอน หอมพริกหนาค่ะพี่น้อง อร่อย พาพี่น้องสั่งไป เฮาต้มใส่หยังก็ได้เบิดค่ะพี่น้องว่าแต่เฮามักกินใส่ไข่ใส่กุ้งได้เบิดค่ะ อืม ฮ้อน <laughs> คะน้า อืม ควัน อายทวนๆ ต้มก๋วยจั๊บ ขาดหยังก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง เครื่องแต่ว่าอย่า อย่าลืมผักชี แซ่บค่ะ ใส่ผักชีนำ แต่ว่าถ้าไผบ่ใส่ผักชีก็ ใส่ผักชีใบเลื่อยหรือว่าต้นหอมก็ได้ค่ะ มันมักกินเลือดไก่ ใส่หลายๆค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ อำเภอพิบูลเพิ่นก็มีงาน อนุสาวรีย์พระจุมณีเด้อค่ะ ผู้ใดอยากมาเบิ่ง ซื้อของของก็มาขายหลายค่ะพี่น้อง ไผอยู่ไกลก็ลองไปเบิ่งเด้อค่ะ ของกินหลายหลาย เลือด กินจนสิเบิด ยังบ่ทันเซาร้อนอยู่ค่ะพี่น้อง ต้มร้อนๆถ้าบ่ร้อนมันก็บ่แซ่บเนาะพี่น้อง หมูสับเฮ็ดเป็นก้อน อืม ปรุงนี่ก็ ใส่เครื่องมาในซองค่ะ เพิ่มแต่บักนาวกับพริกหน้า อืม ส่วงดีคักค่ะพี่น้อง สดร้อนๆช่วงนี้อากาศเย็นๆก็แบบ อยากแบบว่ากินเมนูสดๆนะคะพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นหมวยก็ว่าหมวยจะเฮ็ดข้าวต้มกินอีก <laughs> อยากกิน อืม จริงๆกะ อยากกินก๋วยจั๊บลงบ่อยอยู่ค่ะ แต่ว่าย้านเกรงใจพี่น้องเพราะว่า เดี๋ยวก็สิว่า เออ ขายของจั่งซั้นจั่งซี้ จริงๆของนี่จะขายหรือบ่ขายนี่ มันก็แม่นอยู่ค่ะพี่น้องบ่มีไผบ่อยากขายของ แต่ว่าเมนูที่เราอยากกินเนาะค่ะ คือคิดอยากก็คือคิดอยาก คือกันกับพี่น้องบางเทื่ออยากกินข้าวจี่อยากกินข้าวโรยเกลือ บางทีก็อยากกินมาม่าอยากกินส้มตำอยากกินหมูกรอบจั่งซี้นะพี่น้อง คือ คือบางคนเพิ่นก็มักกินตำบักหุ่งกินบ่อยกินทุกมื้อจั่งซี้ คือกันค่ะพี่น้อง แถวบ้านหมวยแฮ่งแบบร้านก๋วยจั๊บหลาย อาหารหลักเลยแหละ <laughs> จริงๆอะอาทิตย์หนึ่งกินอยู่ประมาณห้ามื้อ กินตอนเช้า แต่ว่าตอนแลงก็มาเฮ็ดเมนูแบบว่าแซ่บๆให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะจ้ะ เอ้า เว้าหลายแหน่จักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องกะขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ ของกินในชีวิตประจำวันเนาะค่ะ มักไผมักมัน อยากกินไผอยากกินมันเนาะค่ะพี่น้องบ่ว่ากัน เอ้า ฝากอีกเทื่อนึงนะคะ ถ้าผู้ใดสนใจก๋วยจั๊บพากินบายพากินพาแซ่บ อันนี้สามห่อร้อยเด้อค่ะพี่น้อง เป็นเส้นสด มีเส้นใหญ่แล้วก็เส้นน้อย ถ้าผู้ใดอยากกินก็ตืดๆมาได้ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า